อันนู้นได้ไหม
เล่นอะไรคะ
ครับ
เล่นอะไรคะ
เรื่องเล่นอันนู้นน่ะ บ้านบอล
ถามป๊าก่อนขออนุญาตก่อนนะคะแล้วค่อยเล่นนะคะ
ครับครับแม่
อ่ะนี่ ขออนุญาตป๊ายัง
ไม่เอาไม่เอา
บาย
เดี๋ยววันเสาร์ที่เขามาเล่นลูก ไปนู่นไปดู อะไรอะลูก
มีอันไหนอะไรคะ
คืออะไร
อ๋ออันนี้เขาจะ แถมดินสอแล้วก็ ยางลบแล้วก็ไม้บรรทัด เป็นอะไรคะเนี่ย อาหารเช้าซีเรียล
แต่ว่าเราอยากดูอ่ะ
อยากดูไม่ได้ค่ะลูกเขาไปติดไว้แล้ว
โห
อะไรลูก
อะไรนะซีเรียลโพนี่มีรูปลายโพนี่ด้วย
อะไร จริงเหรอไหน
นี่
อ๋อใช่จริงๆด้วยซีเรียลรูปโพนี่เหรอ
ใช่
อ๋อแต่ข้างในมันไม่ใช่รูปโพนี่นะ
แม่คุณแม่คะถ้าเราเอาอันนี้ไปเพราะว่าจะแถมอันนี้ด้วย
อ๋อมีแถมด้วยเหรอคะ
อืม
อ๋อ
มันแถมด้วยมินเนี่ยนนะหนูก็อยากได้จัง
แถมกระปุกน้ำมินเนี่ยนใช่ไหมคะ
มันก็ผูกน้ำมินเนี่ยนหนูเอาอันนี้แล้วกัน
โอเคค่ะ
แม่ครับ
ครับลูก
คุณแม่คุณแม่อยากคุณแม่อะไรคุณแม่
จ๋า
คุณแม่ซื้ออะไรให้หนู
ก็แม่กำลังมาเลือกอาหารเช้าซีเรียลให้น้องหมูค่ะ มีหลายอย่างมีหลายรสเลยนะเนี่ยโอ้โห
หนูอยากได้อันนี้แต่แม่หนูอยากได้อันนี้
โอ้ได้อันนี้คุ้มค่ามากๆเลยนี่อันนี้นะคะ ได้ทั้งอาหารเช้าซีเรียลแล้วก็ได้เครื่องเขียนด้วยนะใช่ไหมน้องหมูใช่ไหมคะไหนดูหน่อยสิคะนี่ทางนี้ค่ะนี่เขาแถมเครื่องเขียนให้
ยี่ห้ออะไรครับเนี่ย ไมโล
ไมโล นี่ โอ้แบบนี้รสนี้ก็มีรสนี้ก็มีนะเขาแถมเครื่องเขียนให้เด็กๆด้วยนะคะ
อันนั้นล่ะ มันยี่ห้ออะไรอ่ะ
มีดินสอแล้วก็ยางลบซีเรียลนี่แหละค่ะอันเนี้ย
อืม
แต่ว่ามีเป็นรูปดาวแล้วก็รูปแบบลูกบอลบอลน่ะ
อืม
เล็กๆน่ะโอ้อันนี้คุ้มมากๆเลยจ้ะได้อาหารเช้าไปด้วยแล้วก็ได้เครื่องเขียนไปด้วยนะ
โอเค
คุ้มมาก
แผนที่
อันนี้เป็นแผนที่ค่ะ
นี่คืออะไรอ่ะน้องหมู
อันนี้คือแผนที่น้องหมูแผนที่
เนี่ยตู้อะไรลูกตู้อะไร
อันนี้คือตู้อะไรคะ ตู้อุปกรณ์ดับเพลิงค่ะ ใช่ไหมคะน้องหมู ตรงนี้เขาก็จะเปิดใช่ไหมคะเปิดเสร็จก็จะวิ่งสายไปแล้วก็ไปฉีดตรงที่มีไฟนะคะ
อ๋อสมใจจริงๆจะไปถามพ่อไม่ได้
เด็กๆสังเกตด้วยนะแบบนี้ค่ะ
โอเคครับ
ได้ นี่ค่ะอันนี้นะคะเขาบอกว่ามีแถมเครื่องเขียนนะคะ
กระทบแลสวัสดีค่ะขอเชิญพนักงานสอบไลน์ที่เครื่องแคชเชียร์หมายเลข10ค่ะ
ก็ฟรี กล่องข้าวมินเนี่ยน
ขอเชิญพนักงานสอบไลน์ที่เครื่องแคชเชียร์หมายเลข10ค่ะ
นี่ค่ะ 1กล่องมูลค่า 129 บาทอันนี้แม่เข้าใจว่าน่าจะเป็นตัวนี้นะคะ
รู้สึกดีๆทุกคนที่โลตัสขอบคุณค่ะ
ซื้ออันนี้ เขาน่าจะฟรีข้าวมินเนี่ยน น่าจะเป็นอันนี้ค่ะเอานี้ดีกว่าค่ะคุ้ม2ต่อเลยได้เครื่องเขียนแล้วก็กล่องข้าวด้วยโอเคจ้า
อืม โอเค ได้แต่ของฟรีโอ้โหดีใจใหญ่เลยได้ของฟรีโอเคครับของฟรีป่า
ไป หมี่น้ำชาอันนี้คือหมี่น้ำชาของน้องหมูนะหมี่น้ำชาป๊าป๊าอันนี้
เป็นไงอ่ะ
ไม่แน่ใจค่ะมันออกรสใหม่แน่ๆเลยอ่ะหมี่โคล่าไง
ไหน อืม
แต่นี่น้องหมูเรียกว่าหมี่น้ำชาน่าจะออกใหม่นะ
อืม
ลองไหม
อ๋อไป
ลองดูซิว่ามันจะอร่อยกว่าน้ำชาไหม
โอเค
หมี่น้ำชา
อะไรแม่
ยำสาหร่ายนี่ไง
สาหร่ายญี่ปุ่นเหรอ
ของอร่อยนะเนี่ย
เหรอ
นี่เอามาทำแซนด์วิชเนี่ยโหแจ่มเลยนะ
โอ้
อันเนี้ยน้องหมูก็ทานได้ป่ะคะเนี่ย
โอเค
อันเนี้ยคุ้มนะเนี่ย ไม่แพง
สาหร่ายญี่ปุ่นนะ
สาหร่ายญี่ปุ่นจะไม่ใช่สาหร่ายน้ำจืดบ้านเรานะ
หมูเปล่าหมูสาหร่ายหางกระรอกลูกไม่ใช่
ห่างกันหรอ
หมู เอาเปล่า
นี่ไงโอ้เอาอร่อย นี่มันสาหร่ายที่เคยกินไงที่เรา
เอาไหม
โอ้ยเหมือนผักเลยอะน้องหมูบอกสาหร่ายก็คือผักจ้า
โอเค เอาไปหนึ่งอัน
จัดไปหนึ่งอันค่ะ Head and Shoulder ค่ะอันนี้เป็นสูตรเย็นนะคะ
นี่ไง
กำจัดรังแคดีมากๆเลยอันนี้สูตรอะไรลูก สีชมพู
ไม่
อันนี้ใช้ดีมากๆเลยนะเนี่ย เพราะว่าแม่กับป๊าป๊าใช้อยู่ใช้แล้วมันจะเย็นสดชื่นหนังหัวสะอาดหอม
เด็ก เด็กสระไม่ได้ไหมเหรอ
เด็กๆสระได้ไหมคะ
ไม่ได
ไม่ได้อันนี้สำหรับป๊าป๊ากับแม่นะคะสำหรับผู้ใหญ่นะอันนี้ยี่ห้อเนี้ย
้
โอเค
เขาไม่ได้สปอนให้นะแต่ว่าใช้ดีมากๆเลย
หนูเห็นมันออกมา
โอเค
ควบคุมความมัน
ครบแล้วนะ
ออกไป
คืออะไร
กระติกน้ำร้อนเป็นลายการ์ตูนจ้ะ กระติกน้ำร้อนมิกกี้เมาส์
อืม
นั่นแม่มีอันนี้ด้วย
สีชมพูด้วยนะส่วนอันนี้ก็คือกระทะแดงในตำนานค่ะ เราเคยใช้นะป๊าป๊าเนาะสมัย
แล้วก็มีอันนี้ด้วย
อืม
ก่อนนะสมัยก่อนแบบ
สุกี้
สุกี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือไม่ก็อยู่คอนโดอยู่ห้องอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ไม่ได้เป็นบ้านใช่
อ่าสุกี้ ทอดไข่นะ
แม่
กระทะนี้ทำได้ทุกอย่าง
อืม
ต้มยำทำแกงทอดได้ทุกอย่างเลย
ไม่ใช่มันไม่ใช่กองลูก
ข้อดีของเขาคือ รวมเมนู <laughs> รวมเมนูค่ะ อันนี้หม้อหุงข้าวค่ะ
โอเค
อันนี้ก็หม้อหุงข้าวเหมือนกัน
หม้อหุงข้าว โอเค
ก็นี่
กระติกน้ำร้อนเหมือนกันจ้ะกระทะแดงในตำนานใช้ดีมากๆต้มยำเพื่อนๆวันนี้แม่มาเจอของเด็ดจ้าต่อไปนี้เราไม่ต้องเข้าครัวอีกแล้วค่ะเพราะว่าทุกที่นี่มีพร้อมเลย
โอเคครับ อะไรบ้าง
มีหลายอย่างเลยค่ะ มัสมั่นแกงมัสมั่นไก่
โอ้โห
เอา
มัสมั่นเค็มมัสมั่นไก่
แกงพะแนงไก่
ไหนไหนดูดิ
นี่ไง นี่ค่ะแกงพะแนงไก่
อืม
แกงผัดเขียวหวาน
เขียวหวาน้
โอ ผัดพริกแกงใต้
นี่ ที่แกงใต้
ใช่ แล้วนี่ก็คือผัดกะเพรา
อืม
โอ้ไก่ผัดกะเพราไก่กระเทียมพริกไทย
ผัดกระเทียม อืม
ผัดเห็ดน้ำมันหอย
อืม
ไก่แดดเดียวโอ้โหมีครบเลยนะคะแล้วก็จะมีกะเพราไก่
อืม
หมูไก่ผัดไก่ผัดกระเทียมมีพะโล้
อืม
โอ้มีหลายอย่างมากๆเลยค่ะนี่ แม้กระทั่งแกงไตปลาก็มีนะคะ อันนี้สำคัญนี่
เหมือนโนซ่าเลย
แกงไตปลาค่ะ อันนี้ก็แกงไตปลาค่ะอาหารใต้ก็มีค่ะ นี่มีแล้วค่ะมีทุกอย่างเลยค่ะ แกงมัสมั่นไก่ ผัดกะเพราไก่ แล้วที่เด็ดกว่านั้นนะคะเพื่อนๆมานี่ค่ะแม่มากับน้องหมูค่ะ มีข้าวด้วยค่ะ
ต้องอุ่น
เขาบอกว่าอุ่นแค่1 ถึง 2 นาทีก็ทานได้อันนี้ข้าวอะไรคะน้องหมู ข้าวหอมมะลินะคะ
ข้าวหอมมะลิ
ส่วนอันนี้ข้าวอะไรคะน้องหมู
ข้าวไรเบอรี่
ข้าวไรเบอรี่ค่ะโอ้โห
อืม โอเค
ทีเดียวจบไม่ต้องง้อครัวเลัยค่ะ
คร บ
นี่น้องหมูนี่ข้าวโพดพร้อมทานอ้าว
อ้าว ทำอะไรกันน่ะ
แม่กำลังมาดูอาหารให้น้องหมูค่ะแต่ตอนนี้น้องหมูเลยวัยแล้วค่ะ
อะไรเนี่ย
แต่ตอนนี้เขาทันสมัยมากๆเลยซุปข้าวโพดพร้อมทานเลยค่ะอันนี้
ข้าวโพด อืม
แล้วก็มีนี่ฟักทองแครอท พร้อมทานเหมือนกัน
อืม
โอ้โหเดี๋ยวนี้ทันสมัยมากๆเลยน้องหมูเลือกรสไหนดี
อันนี้ของเด็ก ของเด็กอ่อนใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ของเด็กอ่อนค่ะอันนี้เด็กโตทานได้ไหมคะน้องหมู
ได้ไหม
เอารสไหนดีคะ
เอาอันนี้
เอารสนี้ค่ะมันก็จะเละๆหน่อยเหมือนโจ๊กกันนะคะน้องหมูทานได้ไหมคะ
อืม
ทำได้
ทานได้นี่ค่ะแม่เลือกรสนี้ให้น้องหมูจ้า
โอเค รสอะไรนั่นน่ะ
เนื้อสัน
ซุปข้าวโพ
ซุปข้าวโพดพร้อมทานจ้า
ดโอเค ครับซุปข้าวโพด
รับรองอร่อยแน่ๆโอ้ น้ำปลาใหญ่ขนาดนี้เรา เมื่อไหร่จะกินหมดเนี่ยเราสองคนเนี่ย ใหญ่มากๆเลยอะ
ใหญ่เท่าหน้า
น้องหมูหันมาทางนี้ดิน้องหมูหันหน้าทางนี้ดิใหญ่แค่ไหนหันหน้าไปทางนู้นสิลูก
เดี๋ยวมีอันนี้ด้วย
อุ้มดิลูกอุ้ม
โอ้
น้องหมู
อุ้มดูสิ
อุ้มแบบเด็กอะนะครับเด็ก
ใหญ่กว่าน้องหมูอีก
โอเคครับน้ำปลาขวดใหญ่
รับรอง โอเคค่ะเดือนนี้เรากินอันนี้แหละค่ะ1 ปีก็ไม่หมดด้วยขวดใหญ่มากหมูครับอันเนี้ยยำจัมโบ้อะไรเนี่ย
โลตัสกระทุ่มแบนสวัสดีค่ะเรียนเชิญ 302
หมู
หมูร้องยังไงลูกอ๋อคอกเลยเหรอคอกยังไงนะ โอ้ นี่มัน
พลังมา หรอ
นี่หมูร้องอย่างนี้เหรออ๋อแม่ก็เพิ่งรู้นะว่าหมูร้องไงนะ
โอเค
อ๋อหมูร้องคอกคอก
โอเคครับ
ก็จริงนะคะหมูอยู่ในคอก
อ้าว
ทางนี้ก็ได้
ทำอะไรกันนั่นน่ะ
อ๋อมาเลือกเรือใหม่ให้น้องหมูค่ะ
อืม
เพราะว่าเรือน้องหมูเนี่ยมันหลายปีแล้วค่ะ
อืม
แม่ก็ซื้อเผื่อโตตอนนี้เริ่มยาวแล้วนี่แม่กำลังให้น้องหมูเลือก เพื่อนๆคอมเมนต์มาดูข่าวนี่ ว่าจะให้น้องหมูเลือกแบบไหนระหว่างคู่นี้ หรือจะเป็นคู่นี้
อืม
อัน
ตัวนี้
<laughs> ป๊าป๊าเขาชอบคู่นี้เขาบอกน้องหมูใส่ได้
โลตัสกระทุ่มแบนสวัสดีค่ะขอเชิญพนักงานฮาร์ดไลน์ที่จุดบริการลูกค้าค่ะ
อ่ะทีนี้จะให้น้องหมูเลือกนะ น้องหมูชอบอันไหนคะ
ขอเชิญพนักงานฮาร์ดไลน์ที่จุดบริการลูกค้าค่ะ
ระหว่างคู่นี้กับคู่นี้
ตัวนี้
รู้สึกดีร่วม
ชอบคู่นี้จ้า
โอเค
ขอบคุณค่ะ
น้องหมูชอบคู่นี้ มาเลือกเรือจ้า
จัดไปหนึ่งคู่ โอ้โหนี่
จ้า
ซื้อเผื่อโตใช่ไหมเนี่ย
<laughs> คู่นี้แม่ก็ซื้อเผื่อโต
โอ
<laughs> อันนี้ก็เผื่อไว้ก่อนจ้า
โอเค โอเคโอเค โอเคครับ
เอา
หมอ
แล้วก็ XL
น้องหมู
อ๋อ XL
M
น้องหมูมาดูลิงนะครับ
อ๋อ มาดูลิงเหรอลูก
ได้ครับ
อ๋อใช่ครับ
อืมดูครับลิงเจียวจ้าว
อันนี้มันคนละไซส์นะลูกอันนี้มันสำหรับไซส์เด็กโตของหนูยังเป็นลิงน้อยอยู่เลยหนูต้องไปดูลิงน้อยนะนี่มันลิงโตแล้วนะ น้องหมูเข้าใจผิดค่ะ ว่าน้องหมูจะมาดูลิงอันนี้คือลิงคนโตนะคะ ส่วน